แล้วโอ้โหรางวัลติด มาเป็นแถวเลยทีเนี้ย
ค่ะ
เดี๋ยวก็เรียกรับรางวัลโน่นรางวัลนี่อะไรจนมาจำไม่ได้แล้ว
ค่ะ
กี่รางวัลเป็นสิบนะ
อืม ค่ะ
อืมผู้อะไร
งานที่ท่านทำนี่เป็นประโยชน์กับสังคมโดยตรงเลยค่ะ
ผู้ส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ดีเด่น ใช่ใช่
เพราะว่าเรื่อง
ไม่ใช่สังคมทั่วไปคือเน้นในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องของเกษตรมากกว่าเพราะมาถนัดด้านนี้ไง
ทุก ค่ะ ช ค่ะค่ะ ค่ะ
มีพื้นฐานทางด้านเนี้ย
เพราะทุกคนต้องกินอาหาร ต้องรับประทานอาหารใช่ไหมคะ
ถูกต้อง นั่นในเมืองไทยคนจนมันมากกว่าด้วย
แล้ว ท่านทำในแง่ว่าไร้สารพิษ เกษตรอินทรีย์อย่างนี้ด้วย
ไม่ ที่มามีจุดเด่นในเรื่องนี้นะจนได้รางวัลคือหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเป็นรูปธรรม
ค่ะ
คือสอนคนอบรมคนแล้วเขาหมดหนี้
ค่ะ ค่ะ โอ
หมดห้นี้หายจากความยากจนอะไรมาขึ้นมาใช่
หายทุกข์สิ้นทุกข์อันนี้นะ สำคัญที่สุดเลยค่ะ
เป็นหลัก เป็นหลักฐาน
<chuckles> ค่ะ
คือมีมี ตัวตนไง
ค่ะ ค่ะ
หนังสือพิมพ์ไปสัมภาษณ์ทีวีไปถ่ายทำอะไรต่ออะไรตั้งหลายช่องหลาย
ค่ะ ค่ะ
หลายคณะใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้แหละที่เขาเขายอมรับว่าเออจะมาทำงานได้ผล
ค่ะ ค่ะ
นะทำก็มีหน่วยงานไหนบ้างอะสอนไปอบรมคนให้หมดหนี้ได้
ค่ะ
ยังไม่มีสักหน่วยงานไหนเลย
ค่ะ
ใช่ไหม แต่มาทำให้คนหมดหนี้ได้หมดจากความยากจนได้
ค่ะ ค่ะ
โดยใช้หลักธรรม
ค่ะ
อันนี้แหละสำคัญ
ค่ะ
ใครมาทำอย่างอาตมาทำไม่ได้เขาก็มีแต่ความรู้
ค่ะ โอ้
ทางโลก
ค่ะ
วิธีทำปุ๋ยหมักทำยังไงอะไรน้ำหมักทำอะไรเขาก็รู้กันทั้งนั้นแหละอาตมาไม่ต้องสอนมากหรอกพวกนี้
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใครๆก็รู้แต่อาตมารู้ทั้งสองอย่าง
อืม
พื้นเพงั้นอาตมาก็โอ้โหทำมากับเองกับมือเยอะแยะ
ค่ะทำมาแล้วค่ะ
แล้วเป็นคนค้นคว้าคนแรกด้วยเรื่องน้ำหมักเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
หลายๆอย่าง
ค่ะ
แล้วทางธรรมะ
อืม
ใครมารู้ธรรมะได้เท่าอาตมาถูกไหม
อืมมันคู่กัน
ถูกไหมทางโลกหมายถึงคนข้างนอกนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ยกเว้น <laughs> ญาติธรรมคนใดนะ
ค่ะ
เพราะนั้นมาถึงได้ทั้งสองอย่าง
ค่ะ
มันถึงไปริ้วเลยเร็ว
ค่ะ ค่ะ อืม
รางวัลมันถึงเยอะไง
ค่ะ
เพราะทำแล้วมันแก้ไขปัญหาพวกนี้ได้อะไรแล้วก็รับนิมนต์ไปบรรยายอะไรต่ออะไร
ค่ะ อืม
ตามหน่วยงานเยอะแยะมากมายขึ้นกระทรวงขึ้นลงเดี๋ยวก็มหาวิทยาลัยโน้นมหาวิทยาลัยนี้
ค่ะ ค่ะ
มีบางมหาวิทยาลัยจะให้อาตมาไปเป็นอาจารย์พิเศษนะ
ค่ะ
มาติดต่อเองเลยผู้อำนวยการมาแต่ว่าอย่าให้อาตมาไปเป็นเลย
ค่ะ <chuckles>
บอกอาตมาก็ไม่ได้เป็นคนเก่งรู้อะไรมากมายแล้วก็ปฏิเสธเข้าไปนะคือไม่กล้าไปหรอก
เขาหายากค่ะ คนที่ทำจริง
อืม
แล้วก็มีธรรมะอะค่ะ
ไม่เราไม่รู้อย่าไปสอนดีกว่าเดี๋ยวเด็กมันไอ้นั่นเนาะ
ค่ะ อืม <chuckles>
เราไม่ค่อยกล้ากลัวเด็ก
ค่ะ <chuckles> อืม
เออแล้วเด็กอาชีวะด้วยนะ
ค่ะ <chuckles>
เราก็รู้อยู่ไปก็เสี่ยงอย่าดีกว่า
อืม ค่ะ ๆ
แต่เขาเห็นว่าเราทำประโยชน์ได้นั่นเอง
ค่ะ
นะแต่ให้เป็นบรรยายเป็นครั้งคราว
ค่ะ
ได้แต่จะให้ไปสอนประจำนี้ไม่คงไม่ไหวนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าอะไรประมาณนั้นก็แล้วก็ได้โล่ได้รางวัลประกาศเกียรติคุณได้เข็มเชิดชูเกียรติอะไรมาเรื่อยๆล่าสุดก็มีอะไรรางวัลของเครือเนชั่นมั้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอ้คนดีแทนคุณแผ่นดินอะไรนั่นนะ
ค่ะค่ะ
อันนี้นี่ล่าสุด
ค่ะ
ขนาดเขาติดต่อมาเนี่ยนะอาตมายังงงอยู่เลย
อืม
เขาบอกท่านรูปท่านเนี่ยออกหนังสือพิมพ์มาข้ามปีแล้วนะ
โอ้
ฉันยังไม่รู้เลย ก็ไม่รู้ไปออกคมชัดลึกใครจะไปรู้มีคนตัดหนังสือพิมพ์มาให้อ้าว
<laughs> อืม <chuckles> อ๋อ <chuckles>
ตอนแรกมีรูปติดอยู่สามคน
ค่ะ
เขาจะเลือกเอาอยู่คนเดียว
ค่ะ
อยู่ๆก็มีโทรศัพท์มาบอกว่าให้ให้เขาตัดสินเอาท่าน
อืม
อ่าบอกโอ้ยอาตมาวางมือแล้ว
อืม
นะโยมอย่าให้อาตมาไปรับเลย
ค่ะ อืม
อาตมาบอกกับเจ้าหน้าที่นะ
ค่ะ
อย่าให้อาตมาไปรับเลยเอาคนที่เขายังทำอยู่ดีกว่าเขาจะได้มีกำลังใจเขาอยู่สิงห์บุรี
ค่ะ
อาตมาอยู่นครปฐมนะ
อืม
ก็เวลามันก็จวนเจียนแล้วใช่ไหมเขาจะให้ไปรับรางวัลอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เลยบอกมาบอกว่าเขาคัดเลือกกันแล้วท่านเขาพิจารณาตัดสินแล้วว่าเขาเลือกท่านน่ะ
ค่ะ อืม
มันไปเปลี่ยนไม่ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วอาตมาก็ไม่อยากไปนะอยากให้คนอื่นเขาได้บ้างเพราะอาตมาก็ได้มาเยอะแล้วจะเอาอะไรอีกนะ
อืม ค่ะ ท่านได้รับรางวัลมากมายแล้วจิตท่านเป็นยังไงบ้างไหมคะ?
มันก็มีภูมิใจบ้างไม่ใช่ว่าจะไม่มีกิเลสอะไรกับมันหรอกจะไปพูด
มัน ค่ะ ใช่ค่ะ มันน่าภูมิใจนะคะท่าน
เวอร์เกินไปอืม แต่มันก็ประเดี๋ยวประดาว
ค่ะ
ก้อย
ค่ะ
ได้แล้วก็ก็เท่านั้นแหละมันก็
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้มาทำอะไรได้เลย
ค่ะ
นะ
ก็ยังคงปฏิบัติของเราไป
อ่าใช่
ค่ะ อย่างต่อเนื่องค่ะ
ได้แล้วก็วางมันอยู่ตรงนั้นแหละ
ค่ะ
ไม่ได้ไป
อ๋อ
ใส่อกใส่ใจอะไรมันมากมายนักหนาไม่ได้ค่อยมาคุยถ้าไม่มีใครถามนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แค่นั้นเอง
เป็นตัวอย่างของผู้ที่ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านฝน
อืม ใช่มันมันคิดอย่างนี้นะว่า
แล้วก็ ปฏิบัติควบคู่ ค่ะ
คิดอย่างนี้นะว่ารางวัลเนี่ยมันหมายถึงว่าเป็นเครื่องวัดว่าเออเราทำประโยชน์ให้แก่สังคมแล้วสังคมก็รู้นะ
ค่ะ ค่ะ เขารู้ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งที่เรามาคิดว่าเออได้ก็ดีวะ
ค่ะ
คนมันรังเกียจสันติอโศกนักใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
จริงไหม
ค่ะ
เขาไม่เห็นคุณค่าสันติอโศกทำดีแค่ไหนมันก็ดูถูกด่าทออะไรต่ออะไรเงี้ยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ขนาดพ่อท่านมันยังโอ้โหนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะน้องทำไมคนรังเกียจสันติอโศกมาก
ค่ะ
อาตมาไปไหนนี่ไม่เคยปิดบังเลยนะว่าอาตมาก็อโศกนะ
ค่ะ ค่ะ
คนอโศก
ค่ะ
จัดรายการวิทยุก็ประกาศเลยว่าอาตมาเป็นสันติอโศก
ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะ
ในที่ประชุมวันรับไอ้ครูภูมิปัญญาไทยนะมีพวกกรรมการก็มาเล่าอาตมาฟังทีหลังก็บอกในที่ประชุมท่านรู้ไหมผู้ตัดสินนี่คนเป็นพันนะกรรมการนี่เป็นพันคนนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
กรองอย่างหนักเลยถ้ามีเสียงค้านเนี่ยนะจะไม่ผ่านเลย
ค่ะ
ของท่านเนี่ยมีเสียงค้านนะค้านว่าท่านเสียงศีลเนี่ยเป็นสันติอโศกนะอ่า
ค่ะ
เขาจะไม่ให้ได้รับใช่ไหม
อืม ค่ะ
แล้วมีผู้ใหญ่คนหนึ่งยืนขึ้นค้านเลย
ค่ะ
อันนี้เขามาเล่าให้มาฟังทีหลังนะ
ค่ะค่ะ
คนนี้แต่มาอย่าไปบอกชื่อเขาเดี๋ยวจะว่าเพราะเราไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตท่านบอกว่าเป็นสันติแล้วสันติอโศกแล้วมันเสียหายแหละ
อืม
ในเมื่อเขาทำความดี
ค่ะ
คุณรู้เรื่องเขาดีเหรอ
อืม
อ่าคุณไปค้านเขา
อืม
สันติอโศกมันเสียหายตรงไหน
ค่ะ
โอ้โหก็สู้ไฟกันน่าดูเลยนะ
ค่ะ
เพราะคนนี้เนี่ยไปที่บ้านอาตมาบ่อย
ค่ะ
นะไปดูอาตมาทำงานเลยแกเกาะติดน่าดูเลย
อืม ค่ะ
ให้อาตมาพาไปที่นาที่ไร่อะไรที่อาตมาพาน้องนุ่งทำอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ค่ะ ๆ
แล้วก็พาประธานสิ่งแวดล้อมโลกอ่ะ
ค่ะ
มาเมืองไทยแล้วเขาไปหาที่ไหนดูไม่ได้เขาก็มาหาอาตมาแล้วให้อาตมาพาไปนะ
อืม อืมค่ะ
เขาก็ประทับใจที่อาตมาทำ
ค่ะ ค่ะ
เพราะการอบรมคนเนี่ยมันต้องมีตัวอย่างที่เราทำด้วย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่อบรมแล้วคุณไม่มีตัวอย่างคุณทำอะไรไม่เป็นเลย
อืม ค่ะ
ทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่างเลยไปอบรมคนยังไงใช่ไหม
ค่ะค่ะ
เขานำมามีหมด
ค่ะ
สวนก็สวนอินทรีย์ปลูกผักก็ผักอินทรีย์ทำนาก็ทำอินาอินทรีย์อย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าเขาก็เชื่อถือเขาก็
ค่ะ
พูดอะไรคนก็เชื่อฟังอะไร
ค่ะ
ก็เนี่ยเขาเห็นเนี่ยคือของเรามันมีเขาเรียกอะไรผลงานที่มันประจักษ์
ค่ะอืมค่ะ
นะไม่ใช่พูดลอยลม
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
เขาก็มาเถียงกันในที่ประชุมอะไรอะไรกันมาก็เลยผ่านนะ
อืม อืม
มันมันมีเรื่องเบื้องหลังเยอะแยะอืม
ค่ะค่ะ ค่ะ แล้วมาถึง
มันรู้ทีหลังแต่ตอนก่อนไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอก
ค่ะ มาถึงวันนี้แล้วอะค่ะท่านมองย้อนไปชีวิตเนี่ย
อืม
ท่าน ท่านรู้สึกกับชีวิต เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมายังไงบ้างคะ
อืมถ้ามาคิดย้อนหลังนะคิดว่าเอออาตมาว่าอาตมาชีวิตอาตมาคุ้มนะใช้ชีวิตมาคุ้มเลยปฏิบัติธรรมเราก็ไม่ได้ย่อย่อหย่อนอะไรไม่ได้อะไรก็มีผิดมีพลาดบ้างอะไรบ้างก็ยอมรับนะแล้วก็ได้ทำงานให้แก่สังคมอะไรต่ออะไรมาและที่ภูมิใจมากที่สุดคือไม่เคยมีความท้อไม่เคยมีความเบื่อในเพศพรหมจรรย์อยากจะถอยหรืออยากจะไปกลับไปอย่างเก่าไปอย่างโลกียะอย่างเก่าไม่มีเลยในใจ
ค่ะ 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 ค่ะ
ไม่มีสักแวบเลย
ค่ะ
จะมีก็เล่นๆเท่านั้นเองอะเล่นๆถ้าเราสมมติถ้าเราออกไปสมมติอย่างนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าถ้าเราอยู่ไม่ได้เราออกไปจะเป็นไงอะไรจะไปทำอะไรยังไงแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
ลองคิดเล่นๆแต่ใจจริงมันไม่ไปหรอก
ค่ะ
ไปแล้วเหมือนนรกเลยล่ะทำไมโอ้โหมาตกนรกคิดถึงพวกเราตายเลยอะ
ค่ะ <chuckles>
มันอยู่ที่นี่มันเหมือนสวรรค์จริงๆนะอาตมาว่านะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
อยู่กับอโศกนี่โอ้เห็นที่บ้านลาดก็เจริญรุ่งเรืองอาตมายังคิดถึงบ้านลาดเลยอีกไม่กี่วันก็จะได้ไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะ
เพราะท่านไปตั้งกลุ่มตั้งหมู่คนเสียสละไปรวมกันอยู่ที่นั่นเยอะแยะ
ค่ะ ค่ะ
โลกที่ไหนมันจะมีอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ว่าไหม
จริงค่ะท่าน
อืมแต่มาไปไหนไม่ลง
ค่ะ
มันไม่คิดเลย
ค่ะ ค่ะ
อืมอยู่มันอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ชั้นสี่เนี่ยใครมาเห็นอาตมาบางคนมาเยี่ยมเราโอ้ท่านอยู่ได้ไงเนี่ยเช้าก็อย่างเงี้ยเย็นเงี้ยเห็นนั่งแก่วอยู่อย่างเงี้ยนะตรงนี้เหมือนถ้ำเลยอ่ะ
ว่า ค่ะ คือว่าเหมือนกับท่านรู้จักแจ่มแจ้งในชีวิต
อ่า
แล้วก็ตัวเองแล้ว
ไม่ก็ไม่ถึงขนาดหรอกแต่มันเข้าใจชีวิต
ว่า ว่าเราเป็นใครทำอะไรใช่ไหมคะ
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งใช้คำว่าแจ่มแจ้งอะไรเลยเพราะอาตมายังไม่ได้บรรลุอะไรนะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ <laughs> คือว่าแจ่มแจ่มแจ้งในแง่ว่าเราเป็นใครกำลังทำอะไรอยู่
<laughs> ก็แค่เบาบางลง อืม
เรา เราไม่สับสนแล้วว่าชีวิตจะไปทางไหน
ใช่ใช่ใช่
คือเราตัดเคิร์ฟให้ตัวเราได้แล้วใช่ไหมคะ
อืม
ว่า
เห็นแล้วว่าชีวิตควรจะเลือกทางยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ควรจะทำยังไง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ภูมิใจนะว่าเออเราเลือกทางชีวิตไม่ผิด
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ถ้าไม่มาทางนี้ซะสิเสียดายตายเลยเกิดมาชาติหนึ่ง
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วการที่มาพบพระโพธิสัตว์มาพบสัตบุรุษอย่างเงี้ยนะก้อยว่าง่ายเหรอ
ยากมากเลยค่ะ
นะ
ค่ะ
แล้วยังไม่รู้ว่าพ่อนั่นจะโคจรมาเจอกับเราหรือเปล่า
ค่ะ
อาตมาไม่รอแล้ว
<chuckles>
นี่อาตมานับถอยหลังแล้วนะตอนนี้อาตมาบอกตรงนะอาตมาทุ่มเทมากเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ตัดงานภายนอกเลย
อืม
ไอ้เรื่องรับกินเมื่อกี้เนี่ยก่อนก้อยจะมานี่ก็มาจะมาให้อาตมาไปบรรยายใกล้ๆแค่นี้เองวัดสามกระบือเผือกนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ไปอบรมชาวบ้านเรื่องเนี้ยเรื่องเกษตรเรื่องน้ำหมักเรื่องอะไรพออาตมาเขารู้ว่าอาตมาเชี่ยวชาญเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
อาตมาก็ปฏิเสธแล้ว
ค่ะ
นะยิ่งออกเดินทางออกต่างจังหวัดไปโน่นไปนี่แล้วก็ตัดเลยไม่ต้องพูดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เสียเวลาเดินทาง
ค่ะ
ขอเวลาอาตมา
อืม
ศึกษาค้นคว้าอยู่กับที่
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเนี่ยอาตมาเพลินและมีความสุขมากเลยกับการได้บันทึก
ค่ะ ค่ะ
อ่านแล้วก็ฟังพ่อท่านแล้วก็จดจดไว้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยบางอย่างอาตมาต้องหาคำถามเอ้ยหาคำตอบให้กับตัวเองนะเช่น
ค่ะ ค่ะ
ธรรมะมันคืออะไรคุณมาปฏิบัติธรรม
ค่ะ
คุณรู้หรือยังว่าธรรมะมันคืออะไร
อืม
ทำไมคนเราต้องมีศาสนาศาสนามีความสำคัญยังไงนะ
ค่ะ ค่ะ
ค้นคว้าหามาแล้วกิเลสมันสำคัญยังไงถึงเราต้องมาสู้กับมัน
ค่ะ ค่ะ
ปล่อยมันบ้างไม่ได้เหรอ
ค่ะ
นะอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วปฏิบัติธรรมมันมันมันได้อะไร
<chuckles> ดีจังเลยค่ะ
นะ
<chuckles>
ปฏิบัติธรรม
อืม
ปฏิบัติไปแล้วจะได้อะไร
ค่ะ
ยังไงถึงเรียกว่าปฏิบัติธรรม
อืม น่าสนใจค่ะท่าน
นะ คำตอบพวกนี้คุณได้คำตอบหรือยังอยู่มาจนป่านนี้แล้วนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อาตมาต้องให้คำตอบตรงนี้ให้ได้นะ
ค่ะ
ในนี้มีคำตอบหมดเลย
ค่ะ
นะการปฏิบัติธรรมเนี่ยเอาเวลาไหนปฏิบัติหรือต้องปฏิบัติมันตลอดยี่สิบสี่เลยป่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือจะต้องเข้าวัดถึงจะได้ปฏิบัติธรรมอะไรประมาณนั้นนะใช่ไหมเริ่มต้นยังไงขั้นตอนเป็นยังไงอะไรต่ออะไรนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็รวบรวมไหมโอ้เนี่ยเล่มหนึ่งเลย
อืม
นั่งทำมาห้าหกปีเล่มเนี้ย
ค่ะ
มีคนขอไปถ่ายเอกสารเยอะ
อืม <chuckles>
ตั้งใจว่าจะพิมพ์เหมือนกันแต่มาคิดดูพิมพ์ไม่ไหวแล้วทุนเยอะ ต้องใช้ทุนเยอะ
<chuckles>
มันไม่พอ
ค่ะ
เออเล่มนี้เล่มนี้คนขอเยอะ
ค่ะ
มีอย่างเงี้ยเป็นสิบสิบเล่มเลยก้อย
ค่ะ
อย่างเล่มนี้ก็อันนี้เตรียมเทศนี่เรื่องเรื่องของพุทธภพเรื่องของ
อืม ค่ะ ค่ะ
ประวัติพุทธศาสนามีมาอย่างไง
ค่ะ
นะกับเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาอื่นๆมันเหมือนศาสนาเปรียบเทียบเลยเล่มนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็มันมีไอ้พวกอันนี้ต้องใช้ประกอบเวลาสอนเด็กพวกเรื่องสั้นชวนคิดอันนี้มีเป็นสิบเล่มเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
สอนเด็กนี่มันต้องมีนิทานประกอบไม่เด็กไม่ฟังหรอก
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ดีอันนี้อ่านมาอ่านทีไรแล้วรู้สึกมันมีความสุขนะศิลปะแห่งการดับทุกข์เนี่ย
ค่ะ
เราจะคนเรามันจิตที่ละเอียดมันจะเห็นทุกข์ง่ายนะเห็นทุกข์เห็นทุกข์แม้แต่อารมณ์มาดูอารมณ์เราตื่นเช้ามาก้อยลองสำรวจใจดูอารมณ์
ค่ะ ค่ะ
วันนี้อารมณ์เป็นไงอารมณ์มันแจ่มใสไหมมันเฟรชไหม
อืม อืม
อ่าหรือมันขมุกขมัว
ค่ะ
มันหม่นหม่นหมองหมองมันจะมีนะอารมณ์พวกนี้คนคน
อืมเออค่ะ ค่ะ
เคยอ่านไหมเคยอ่านอารมณ์พวกนี้ไหม
เคยค่ะเคยค่ะ เคยค่ะ
รู้สึกใช่ไหม
ค่ะ รู้สึกค่ะ
แต่วันนี้อารมณ์มันดีมันแจ่มใสมัน
ค่ะ ค่ะ
อยากจะยิ้มทั้งวันเลยอะไรเงี้ยก็มีไงนะ
อืม ค่ะ มีค่ะ
บางวันก็บึ้งบึ้งบางบูดบูดมันมีอารมณ์ที่มันไม่ไม่จอยเลย
อืม ค่ะ
นะอ่านอารมณ์พวกนี้ให้เป็น
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
พออารมณ์พวกนี้จะแก้มันยังไง
อืม
จะแก้ยังไงให้อารมณ์ที่มันไม่ดีให้มันดีกว่านี้
อ๋อ ค่ะ
หนึ่งให้มันดีกว่านี้
ค่ะ
สองเปลี่ยนมันเลย
อืม
หักดิบมันดื้อๆเลย
โอ้
อันนี้ต้องมีกำลังจิตที่แข็งแรงแล้วต้องมี
แข็งแรง ค่ะ
ปัญญาที่แหลมลึก
อืม
วิธีแก้ของอาตมาคือเวลาวันไหนอารมณ์มันมัวมัวขุ่นขุ่นนะหมองหมองไม่แจ่มใสนะ
ค่ะ ค่ะ
ปรับเปลี่ยนมันเลย
โอ้โฮ หักดิบใช่ไหมคะ?
คำว่าปรับเปลี่ยนหักดิบเลย
ค่ะ
คือหมายความว่าเอาอารมณ์ที่เราเคยดีกับมันมันดีกับเราอะนะ
อืม
วันนี้ไออารมณ์แจ่มใสมันเป็นอย่างนี้นะ
อืม
ดึงมันมา
อืม
อ่า
ค่ะ
ดึงมาแล้วให้มันเป็นอารมณ์อย่างเงี้ย
มาแทนที่เลยใช่ไหมคะโอ้โฮ
แทนที่เลยอ่า เออทำยากนะ
ต้องมีสัญญาเลยนะคะ
ใช่ต้องสัญญามีสัญญากับมันก่อน
โอ้โฮ ค่ะ ค่ะ
เราเคยเป็นอย่างนี้มา
ค่ะๆโอ้โฮ
ทำอย่างนี้ให้ได้ไหม
อืม
อ่า
มันสุดยอดเคล็ดวิชานะท่าน
ใช่ใช่เนี่ยอันนี้สุดยอดเคล็ดวิชา
เปลี่ยนกะทันหัน ณ ที่นั่นเลย
ถ้าไม่ได้ก็อย่าไปทุกข์มันเพราะท่านนึกบอกว่าอย่าไปยึดแม้สุขแม้ทุกข์ไง
ค่ะ อ๋อค่ะๆค่ะ
ต้องวางทั้งสุขทั้งทุกข์มันจะเป็นอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้เป็นอะไรไปก็ดูมันไปเออมันก็เป็นอย่างนี้แหละอารมณ์
ท่านพูดมานี่ ท่านต้องมีสติสัมปชัญญะตามถี่
สตินี่สำคัญมากเลย
ๆเลยนะโอ้โฮ
ขาดไม่ได้เลยทั้งวันตลอดเวลาตลอดยี่สิบสี่ทุกลมหายใจเข้าออก
ค่ะๆค่ะ ค่ะ อืม
ทุกลมหายใจเข้าออกสตินี่ขาดไม่ได้
พยายามอยู่แต่ก็หลุดบ้างค่ะอืมค่ะ
ใช่มันก็หลุดบ้างอาตมาก็หลุดบ้างเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
บอกขาดสติไม่ได้
สำคัญมากเลย อืม
สติมีสองสามระดับสติปุถุชนสติกัลยาณชนสติอริยชนก้อยก็รู้ใช่ไหมผมไม่ต้องอธิบายนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าสติอริยชนนี่คือตามรู้กิเลสทุก
ค่ะ
ทุกขณะจิต
ค่ะ
อย่าเผลอใจอย่าห่างใจ
ท่านแต่ว่าสังเกตดูอะ สติจะหลุดเวลาผัสสะอะค่ะ ผัสสะแล้วหนูจะบางที
อืม
โอ้โฮ ท ไม่ทันน่ะค่ะท่าน แต่ถ้าไม่ผัสสะมันจะง่ายหน่อย แต่ผัสสะหน้างานน่ะค่ะ
ถ้า ถ้าเราสติเรามั่นคงภาษาจะไม่หลุดสิภาษามันก็ยิ่งเห็นชัดสิ
เออ มันแบบว่าสมมุติมากระทบ อย่างเงี้ย มันจิตมันวึบแล้ว
อืม อันนั้นแสดงว่าเราควบคุมอารมณ์ไม่ได้
<chuckles> ยังค่ะ ต้องพยายามต่อเนื่องนะคะ
ควบคุมอารมณ์ไม่ได้มันก็ มันก็หลุดบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
แต่สติมันจะยิ่งชัด
ๆค่ะ
อ๋อนี่รู้เลยว่านี่กระดิกเข็มกระดิกแล้ว
<chuckles> เข็มกระดิกค่ะ
อ่าประหลอดขึ้นแล้ว
เออ ค่ะ
อย่าถึงให้ประหลอดแตกแล้ว
ค่ะ อืม
รู้เออเราอารมณ์มันเกิดแล้วมันไม่ค่อยพอใจอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ท่าน ท่านมีวิธีฝึกสติยังไงบ้างคะ ใน ในปัจจุบันที่ท่าน
อ๋อ
ดำรงอยู่เนี่ยค่ะ
เอาหลักธรรมเยอะแยะเนี่ยมาใช้
อ๋อค่ะ
ถ้าสมมติมันโกรธเนี้ยก็ว่าโกรธมันเลยได้ประโยชน์อะไร
ๆค่ะ ค่ะ
คนโกรธมันคืออารมณ์ของคนผู้มีปัญญาสาม
อ๋อ ถามบอกตัวเองเลยอ๋อ
<laughs> มึงโง่อีกแล้วเนี่ย
ค่ะๆอืม
ให้ความโกรธมา ครอบงำตัวเองใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ไม่มีประโยชน์อะไรเลยอะ
ค่ะ
ไม่มีประโยชน์เลยเลยแล้วโกรธแล้วมันได้อะไร
ค่ะๆ ค่ะ
ไปดูไปด่ามันก็เท่านั้นลูกน้อง
อืม
ถ้ามันดีมันคงไม่มาอยู่กับเราอย่างเงี้ยใช่ไหมและอย่างเวลามันทำดีกับเรามันก็มีตั้งเยอะ
ค่ะ
คิดถึงความดีของมัน
อ๋อ ค่ะ
ความเมตตาจะมาแทน
ค่ะค่ะ
คิดถึงความดีของเขาบ้าง
ค่ะ
อย่าไปคิดจะเอาแต่ใจตัวเอง
ค่ะ
เราเองเราไม่ได้อย่างใจตัวเราเลย
ใช่ค่ะ
เนี่ย
ใช่ค่ะ
สิ่งที่จะสอนเรามีเยอะแยะเลย
ค่ะโอ้โฮ
ถ้าก้อยขยันอ่านหนังสือธรรมะหรือคติธรรมคำคมอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาตมารวมรวบรวมคติธรรมคำคมที่ปราชญ์ผู้รู้ท่านเขียนไว้เนี่ยเป็นเล่มๆอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในกล่องขี้เกียจมาตั้งเนี่ยมันเยอะ
<chuckles>
<laughs> มีเป็นสิบเล่มเลย
อ๋อ
เออ
ค่ะ
ทำไมขยันเขียนพวกนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มานั่ง
อืม
ถ้ามีคนรุ่นหลังมาอ่านเห็นประโยชน์ก็เอาไปพิมพ์เอา
ค่ะ ค่ะ
เคยมาพิมพ์รวมไว้นี่ไงเล่มไหนเล่มเล่มเนี้ยเนี่ยเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยเนี่ยรวมภาพวาดคติธรรมเรื่องสั้นเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยเล่มนี้เนี่ยเยอะมากนี่ก็จะยังไม่ได้ครึ่งที่มาทำไว้นะ
ค่ะ
แต่ก็ส่วนหนึ่งละเนี่ยมีคนชอบเนี่ยมีรูปภาพที่แต่ก่อนเขียนรูปแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้มันคือรูปแบบนี้มันก็ใช้ทำหนังสือเท่านั้นไม่มีประโยชน์มากกว่านี้อาตมามาเขียนรูปใหญ่อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
รูปใหญ่
อืม
อันนี้ไว้สอนเด็กเมื่อเช้าก็ไปสอนเด็กมาละ
ค่ะ
เด็กชอบมากเลย
ค่ะ
เพราะเด็กเนี่ยถ้าไม่มีอะไรที่ให้แกสนใจนะ
อืม
สักพักเดียวสิบนาทีก็
ไปแล้ว <chuckles> เล่นค่ะ
แกไปละแกเล่นละคุยละยุกยิกยุกยิกอะไรอะไรภาษาเด็กเหมือนลิงนะมันก็เบื่อจังเลยสอนเด็กนี่มันไม่ฟังเราเลยดีกว่าไอเราเตรียมแทบตาย
ค่ะ <chuckles> <chuckles>
ถ้าเรานิทานเออถ้าเรานิทานหน่อยมันก็จะฟังหน่อยสนใจเป็นเรื่องแต่ถ้ามีรูปให้ดู
อืม ค่ะ
มีตัวให้แกเขียนแกต้องมานั่งจดและส่งงานให้อาตมา
อืม อ๋อ
อ่าถ้าแกมัวเล่นแกมัวคุยใช่ฮะกุศโลบายอุปกรณ์การ
ต้องต้องหากุศโลบายใช่ไหมคะ? <chuckles> ค่ะ
การสอนช่วย
ค่ะอืม
ได้ผลดีมากเลยสอนมาหลายเดือนละ
<chuckles> ค่ะ
ใช้วิธีการนี้เอาเด็กอยู่อ่ะ
อืม ค่ะ
นะครึ่งชั่วโมงนี่เด็กจะเงียบ
อืม อืม
สนิทเลยเดี๋ยวก้อยลองไปดูรายการธรรมะกับคนรุ่นใหม่
ค่ะ ค่ะค่ะ
รุ่นหลังๆนะจะมีภาพ
ค่ะ ค่ะ
อาตมาเลยจำเป็นต้องเขียนภาพประกอบคติธรรมเนี่ย
ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งให้ได้สามรูปสามแผ่นนะมันก็ไม่เขียนง่ายนะภาพใหญ่
อืมค่ะ ค่ะอืม
หาคติธรรมติด
อือฮึ
มันถึงจะพอครึ่งชั่วโมงให้เด็กดู
ค่ะ ค่ะ
และตอนนี้อาตมาไม่กลัวแล้วเวลาไปเทศไหน
<chuckles> มี <chuckles> อืม
อ่ามีพวกนี้ไปให้ แผ่นหนึ่งบางทีบรรยายได้เป็นชั่วโมงอ่ะก้อย
ค่ะอืม
นะเพราะมีเรื่องที่อธิบายประกอบได้เยอะ
ค่ะ
อ่าแต่ว่าต้องไปเทศที่โรงปุ๋ยเจ้าหน้าที่โรงปุ๋ยที่ไม่ก็ให้จะมาไปพบเจ้าหน้าที่โรงงานโรงปุ๋ยเนี่ยอาทิตย์เว้นอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะก็เอาพวกนี้ไปประกอบการเทศเออง่ายดีไว้สนุกดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีประโยชน์ดี
ค่ะ
ไม่ก็เรียกว่าคุ้มอ่ะ
ค่ะ
เคยญาติโยมเข้ามาประชุมข้าจะมาไปเทศแต่ว่าไม่เอาอะไรเทศดีเนาะ เขาก็เบื่อเราก็เบื่อจะไปเทศอะไรได้เอานี่ไปด้วย
ค่ะ
<laughs> ให้ดูรูปด้วยแล้วก็อธิบายคำคมพวกนี้ไปด้วยอะไรเนี่ย โอ้ดีมากเอามาโพสต์ออกทาง เฟซบุ๊ก
ค่ะ
โอ้โหคน
<chuckles>
คอมเมนต์มาน่าดูเลย
ค่ะ <chuckles>
มันแปลกดีไง
ค่ะ
แล้วไม่ได้ความคิดเลยว่าโอ้โหที่ฉันได้ธรรมะจากรูปจากอะไรที่ท่านส่งมาเนี่ย
อืมอืม ค่ะ
ง่ายกว่าฟังธรรมอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
มันได้เห็นภาพด้วยได้อะไรด้วย
ได้สัมผัสด้วย ได้เห็น ค่ะ อืม
แล้วก็
มีคำสั้น
เออทำ
ๆ เอาไว้เตือนใจ
ใช่ธรรมะก็ไม่ยาก
ค่ะ ค่ะ
นะแต่มันลึก
ค่ะ
มันฟังแล้วมันโดนใจเขาอะไรเงี้ยนะ
โดนใจค่ะ
เออทำได้ผลนี้มันค่อยน่าทำหน่อย
ค่ะ
ก็เลยมีความพยายามเขียนรูปไปเขียนรูปแต่มาก็ไม่มานั่งเขียนฟรีๆนะ
ค่ะ
สี่สิบกว่าปีบวชมาเนี่ย
ค่ะ
ไม่เคยจับพู่กันเลยเพิ่งมาจับเอาสองปี
อืม ค่ะ
ที่ผ่านมานี่เองเพราะมันต้องมาสอนเด็กมาอะไรนะ
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะมือก็ยังไม่ไม่เลื้อนะคือ
<chuckles> ค่ะ ยังได้อยู่
ยังได้อยู่
ค่ะ
แล้วเขียนได้ดีกว่าเก่าด้วย
อืม มันก็จิตเราเป็นนิ่งขึ้นอะไรขึ้น
สมาธิอ่า จิตสมาธิดีขึ้นกว่าเก่าเยอะมากเลยอืม
สมาธิดีขึ้นอ๋อ
มันทำให้จิตเรา
ใช่ ๆ
นิ่งแน่วแน่กว่าและความพยายาม
ผลงานก็มาจากจิตของเรานะคะอืม
ใช่ มันคือมัน คือจิตพอจิตเรามีสมาธิมันนิ่งมันไม่อะไรไม่สายนะ มันก็เขียนเพลินดีอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่ไปเบื่อไปอะไรครับเขียนใจเย็นไง
อืม อืม ค่ะ อืม
ถ้าอย่างสมัยหนุ่มๆใจไม่เย็นเท่าไหร่เขียนไปพอมัน
ค่ะค่ะ
ใช้ได้
อืม
บางทีมันไม่ดีเท่าไหร่นะ
อืม
พอแล้วเว้ยแค่นี้แหละ
อืม ค่ะ
แต่มาปฏิบัติธรรมเออไอ้นี่ก็ยังต้องแต่งนิดแต่งหน่อยอะไรเงี้ย
ใจมันเย็นนะคะ
ใจมันเย็นไงมันค่อยๆเกลี่ย
ค่อย ๆ อืม
มันออกมาดีกว่า
ค่ะ
ดีกว่ากันเยอะอันมานึกว่าจะมาเขียนได้ดีขนาดนี้เลยเลยเห็นไหมที่ตั้งตั้งอยู่ที่ภาพ
ค่ะ <chuckles> ค่ะเห็นค่ะ ค่ะ
พระเตติคาเอาไปทำหนังสือแล้วนะ
ค่ะ
อ่าเกือบ
อืม
เยอะเลยหลายรูปเลย
ค่ะ
รูปคันทีรูปไอน์สไตน์รูปอะไรต่ออะไรนะ
อืม เยอะมากเลยค่ะ อืม
สมัยนั้นก็ท่านให้เขียนนะช่วยเขียนแล้วท่านไปพิมพ์หนังสือ
ค่ะ อืม
ก็หลังๆก็จะไปพิมพ์ไม่รู้พิมพ์หรือเปล่าเขียนเกี่ยวกับภาพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ค่ะ ค่ะ
เขียนไว้เยอะ
อืม
ก็เอาเวลาว่าง ตอนฟังธรรม
ค่ะ อืม
อาตมามีซีดีพ่อท่านเยอะ
ค่ะ
นะ ตั้งใจว่าจะฟังให้ ให้หมดก่อนตายนะ <laughs> เชื่อทันหรือเปล่าเพราะมีเยอะมากท่านเมตตาให้มาไว้ที่อาตมา
<chuckles>
ฟังจังเลยมาฟังถ้าฟังอย่างเดียวนั่งอยู่เฉยๆนะ
<chuckles>
มันเหมือนเรานั่งอยู่เฉยๆแม้จะฟังอยู่ก็ตามนะ
<chuckles> อืม
มันน่าจะมือเราว่างๆน่าจะทำอะไรไปได้ที่เราไม่ต้องไปใช้สมองสมองไปอยู่ที่ธรรมะ
อืม อืม
แต่มือก็ไปตามเรื่องของมัน
ค่ะ อืมค่ะ
เขียนพอรู้แนวก็เขียนไปแต่สมาธิจิตมันอยู่ที่พระพ่อท่านนะ
ค่ะ อืม ค่ะๆ
เออมันดีเว้ย
อืม
ได้ประโยชน์สองอย่างก้อยไม่ง่วงเลย
อืม <chuckles> ค่ะ
ไม่มีหลับเลย
<chuckles> มีผลงาน <chuckles>
ถ้าไม่นั่งถ้าไม่นั่งเขียนรูปอะไรนะนั่งฟังอย่างเดียวเดี๋ยวหลับ
ค่ะ ค่ะๆ
นะ
ค่ะ
หลับหลับแน่ๆแต่มามันสายหลับอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
แต่ถ้าเขียนรูปด้วยฟังไปด้วยนะโอ้โหเพลินเลย
ค่ะ
แล้วฟังทำได้ดีด้วย
อืม ค่ะ
ไม่มีหลีมีหลับเพราะจิตมันต้องมา คอยระวัง
ค่ะ
นะเรื่องเขียนรูปด้วยอะไรด้วยแล้วฟังพ่อได้ไปด้วยเพราะเขียนรูปไม่ได้ใช้สมองอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ความคิดอ่านเลยก็เขียนดูให้มันเหมือนเหมือนกันนั่นเอง
ค่ะ
แต่คิดไปตามที่พ่อท่าน เทศ
ค่ะ
เนี่ยมันถึงได้ประโยชน์หลายอย่างเราก็เขียนไปเรามีความสามารถทางนี้
ค่ะ
ทำทางนี้ไปทำอย่างอื่นก็ไม่ไหวแล้ว
อืม ค่ะ
<laughs> อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วอันนี้งานของสว
<chuckles> ค่ะ
ให้ท่านทำเถอะ
<chuckles>
<laughs> ใช่ไหม
ค่ะ <chuckles> อืมค่ะ
อืมทำอย่างอื่นคงหมดเวลาแล้ว
ค่ะ
อืม
แล้วท่านมีมีอะไรจะฝากกับคนรุ่นหลังไหมคะ
ก็เลยเป็นงานส่วนใหญ่
ที่เป็นเยาวชนหรือว่าเป็นรุ่นน้องๆที่เข้ามาในเส้นทางธรรมค่ะ
อืม ต้อง ต้องคิดให้ดีนะ
ค่ะ
คุณเกิดมาชีวิตหนึ่งเนี่ย นะ คุณจะมาเอาอะไรต้องถามตัวเองนะ
ค่ะ
เพราะคนเรามันต้องมีจุดหมายของชีวิตถูกไหม
ค่ะ
เกิดมาไม่มีจุดหมายไปมันเรื่อยๆจะไปทางไหนก็ไม่รู้อะไรไง คนนั้นมันเหมือนสวะ
ค่ะ
สวะลอยน้ำนี่มันไม่มีประโยชน์เลยนะ สวะลอยไปพัดไปอะไรเป็นอาหารเต่าปลาบ้างอะไรบ้างไป วนอยู่ในสระในอ่างตรงไหนก็ไม่รู้เงี้ย
ค่ะ
มันไร้สาระ มันควรจะทำอะไรมันมีสาระมีประโยชน์เกิดมาทั้งทีนะ
ค่ะ
แล้วเข้ามาในทางนี้แล้วเนี่ย นะมันต้องต่อสู้นะ
ค่ะ
ก้อย
ค่ะ
ต่อสู้กับกิเลสกับผัสสะกับโน่นนี่หลายๆอย่างกฎระเบียบอะไรต่างๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เยอะมาก
ค่ะ
นะแต่มันเรื่องขัดเกลาเราเท่านั้นแหละ
ค่ะ
ทีนี้ คนเรามันมีกิเลสมันย่อมเบื่อ
ค่ะ
ก้อยว่าไหมก้อยเคยเบื่อไหมถามจริงใช่ไหม
จริงค่ะ เคยค่ะ ค่ะ
มาอ่านบทดีเนี่ย นะ
อือฮึ
อ่านครั้งหนึ่ง
วันไหนที่ท้อให้บอกกับตัวเองว่าเราห่างจากจุดเริ่มต้นมาตั้งไกลแล้ว มาไกลเกินกว่าจะยอมแพ้
จำไว้
แล้วกำลังใจจะมาเอง
เหมือนอย่างเรา <coughs> เดินทางมาทางนี้นะ
ค่ะ
พอมาถึงจุดที่ฐานมันไม่ขึ้นเนี่ยฐานมันไม่เลื่อนเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
บางทีมันก็รู้สึกท้อมันก็อยู่อย่างเก่าเรา
ค่ะ
กามเราก็ยังอยู่อย่างเก่าไม่รู้สึก
ค่ะ
ไม่เห็นมันเลื่อนฐานะเราไม่เห็นเจริญอะไรมากกว่านี้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะเบื่อเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะแล้วยิ่งไม่มีอะไรที่มาลอกมาหลอก มาทำให้เราได้มีความสุขเลยนะ
ค่ะ
ไอ้ แสงสีเสียงเราก็มันก็ไม่อยากไปแล้วนะ
ค่ะ
แต่ฐานที่จะสูงกว่านี้เราก็ไม่เคลื่อนไง
ค่ะ
อันนี้เป็นตัวอับ ที่ทำให้เราเบื่อได้นะเพราะมันไม่เจริญเท่าที่ควรนะนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็อย่าเพิ่งท้อนะพวกเราจะมีจุดท้อ
ต้องต้องประคองตัวเราไปใช่ไหมคะ
ต้องคิดให้ดีว่าเออ
ค่ะ
ต้องคิดทบทวนดูว่า
อืม ค่ะ
คุณมาเนี่ยนะคุณต่อสู้มาจนถึงขนาดเนี้ย คุณมาไกลแล้วนะ
ค่ะ
อบายมุขเนี่ยคนก็อยู่ในอบายมันรู้เท่าไหร่แล้วนะคลักเลย
อืม อ๋อ ค่ะ
คุณ ผ่านพวกนี้มาเยอะแยะแล้วมาจนถึงปลาย
ค่ะ ค่ะ
ปานนี้แล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
คุณย้อนไปดูคุณมาไกลแล้วนะ
ค่ะ
คุณจะท้ออะไรอีก
ค่ะ
ข้างหน้ามันยังไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไร
อืม
นะ
ค่ะ
มันยังไม่สำเร็จง่ายหรอก
อืม
ก็ต้องก้าวต่อไป
ค่ะ
จิตใจของคนเหมือนน้ำนะ
ค่ะ
นะถ้าปล่อยมันเดี๋ยวมันไหล ลงต่ำ
ค่ะ
นะ
ค่ะ
น้ำมันไหลลงต่ำไม่มีน้ำที่ไหนมันจะไหลขึ้นสูงง่ายๆหรอกถูกไหม
ค่ะ <chuckles> ถูกค่ะ
พอลงต่ำกว่าจะให้มันขึ้นสูงอีกเนี่ยโอ้โหมันต้องใช้พลังขับ
อืม ค่ะ
ใช้ตะปั๊มใช้มอเตอร์ส่งขึ้นมานี่แรงมากเลยเหนื่อยนะ
ค่ะ อืม
เหนื่อยเสียน้ำมันเสียพลังงานเยอะ
ค่ะ
คุณขึ้นมาขนาดนี้คุณจะลงไปต่ำอีกทำไมใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
คิดดูอย่างนั้นนะ
ค่ะ
อ่า ถ้าคิดอย่างนี้แล้วโอ้เรามาขนาดนี้แล้วก็ต่อมันอีกสิวะ
ค่ะ
ให้มันถึงจุดหมายตอนนี้มันยังเหนื่อยอยู่ขึ้นไปข้างบนแล้วมันจะหายเหนื่อยอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะ
มันจะได้มีกำลังใจ
ค่ะ
ถ้าไม่มีดีจริงพระพุทธเจ้าท่านคง ไม่ไปตลอดจนกระทั่งปรินิพพานนะสั่งสอนคนจนกระทั่งพระองค์
ค่ะ
ไม่เคยท้อไม่เคยกลับเวียนกลับ